สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรี ช่องนี้มีสาระให้ความรู้กับประชาชน แล้วก็ ส่งเสริมให้ประชาชนมีงานทำนะ ลดรายจ่ายในครัวเรือน สร้างรายได้ด้วยนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณสุวรรณามาจากกมเจ็ดนะ อยู่รามอินทรานี่เองใกล้ๆช่างใหญ่นะครับจองคิวมาที่บ่ายสองโมงนะ นะครับวันนี้ก็ปรึกษาช่างใหญ่ว่าอยากจะตัดผมสั้นซอยสั้น มีปัญหาเรื่องกรามใหญ่หน้าใหญ่จะทำยังไงดีก็จะตัดสั้นไง ถ้าตัดสั้นมันก็เหลือแต่หน้ากับเหลือแต่กรามใช่ไหมคุณวรรณา นะครับเพราะฉะนั้น
ผมบางด้วยแล้วเส้นเล็ก
ผมบางด้วยเส้นเล็กอีก เนี่ยมีแต่ปัญหานะครับเราก็ เราก็ จะทำไงดีนะครับอันดับแรกหลับตาครับพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อก่อน พ่นเลย ใส่หน้ากากก่อนนะครับ นะครับแล้วก็อะไร พ่นหลับตาครับหลับตา แอบดูนะลูกตาลูกค้านะ ถ้าไม่หลับตามันจะแสบหน้ามันแสบตาด้วยนะครับ ฆ่าเชื้อไปที่หวีกรรไกรซอยผมนะ นะครับก็ ความยาวนะครับอยู่ประมาณสักประมาณสักกลางคอพอดีนะครับ นะครับแล้วก็อะไร ผมก็จะรวบรัดตัดตอนเลยนะครับนะ หวีผมนะครับมา ดึงต่ำๆนะอย่าสูงนะฝากไปถึงคนที่ตัดผมเองนะ คุณตัดต่ำๆนะครับให้กับคนที่คุณรักอ่ะ คุณอย่าตัดอย่างนี้นะ ทุยหายหมดนะช่างแก้ไม่ได้นะ ช่างประเทศไหนเขาแก้ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นตัดต่ำๆนะ ตัดไปเลยนะครับ ลาก่อนผมยาว เดี๋ยวเจอกันใหม่ปีหน้า นู่น นะครับก็ทีนี้เราจะตัดบริเวณไหนอ่ะ เราก็สร้างแพทเทิร์นขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็อะไร กดเหนือใบหูให้ผมกระเดิดขึ้นมานิดนึงใช่ไหม แล้วก็ตัดอะไร ครับให้มันเทหน้าเล็กน้อยนะตัดประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ โชว์ไปเลย นะครับ อย่าสั้นนะครับประมาณนี้ก่อน แล้วก็อะไร หาฐานความยาวด้านขวาไปด้วยทีเดียวเลย วัดระยะครับเนี่ยอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ย โชะ นะครับ เห็นไหม แล้วก็ตัด กดเหนือไปหู นี่ หวีอะไร หวีศูนย์องศาเลยนะครับเอาหลังมือกดนะครับแล้วตัดเลย นะครับกด ศูนย์องศาแล้วตัดเลย เอียงคอให้เขาเอียงคอนิดนึงนะครับ กดแล้วตัดเลย เห็นไหมกดแล้วตัดเลย ทีนี้นะครับ เราก็มาดูด้านไหนด้านขวาเนี่ยครับ ตัดหาฐานก่อน แอบดูกะโหลกศีรษะลูกค้า ทุยหรือแบนโอ้ my god พระเจ้าส่งความทุยมาให้ด้วย ความทุย เหลืออยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นช่างใหญ่จะยกนะครับ ฐานทรง แล้วก็ยกความทุยขึ้นมา get duration ขึ้นมาให้เป็นทุยกลางนะ ทุยกลางใช้งานได้สามเดือน จะให้สวยไปถึงเดือนอะไร มกรากุมภา มีนา อยู่ถึงเดือนมีนานะ นะครับ ก็แบ่งผมอะไร มุมฉากขึ้นนะครับ นะครับ มุมฉากขึ้นนะครับ แล้วก็อะไร แบ่งผมนะครับเป็นอะไร เป็นแนวตั้งนะครับแล้วก็ยกสี่ห้าองศาสับแซก นะครับ สับแซก สับแซก โอเค แบ่งผมกีบส้มนะคว่ำมือลงนะครับ ตัดนะ สับแซก เขาเรียกว่าอะไร point cutting ผมบางอย่าอะไร คุณอย่าสับเข้าไปลึกนะ มันจะยิ่งไปตอกย้ำความบางเขาอีก แล้วใครจะช่วยทีนี้ไม่มีใครช่วยนะ ตัดนะมันมีเทคนิคของมันอยู่ นะ ดึง สับแซก โอเคนะครับเรียบร้อยแล้ว แบ่งผมนะครับ ลักษณะอะไร กีบส้มนะครับตัดซิกแซก ค่อยแบ่ง ผมมีน้อยก็ตัดน้อย ผมมีมากก็ตัดมากยากเลย โอเค ฐานทรงสวยแล้ว พอใจแล้ว ความทุยขึ้นมาแล้วสามเซนนะ ทีนี้ ยกขึ้นมา ผมยกผมเลยตั้งฉากเลย นะครับ ยกขึ้นมา ตั้งฉากเลย ผมต้องการให้อะไร ให้มันทุยยกคือสูงขึ้นไปหน่อย แบ่งผมอะไร ยกผมอะไร เก้าสิบองศาเลย ยกขึ้นไป ความทุยไหม ก็ยังชั่วหน่อยยังได้ความทุยอยู่ นะครับแบ่งผมอะไร กลางใบหูนะครับเบาๆนะ ค่อยๆกรีดมาใจเย็น ลูกค้ารีบก็เรื่องของเขานะครับ ถ้าลูกค้ารีบมีธุระเขาก็ไปทำธุระก่อนแล้วไม่มาตัดผมเนาะ แล้วก็ตัดตาม step ของเราไปนะครับ แบ่งผมเลย ยกผมตั้งฉากขึ้น ตั้งฉากแล้วสับแซก นะครับสับแซกขึ้นมานะครับ ต้องการจะยกทุยขึ้นมานะ มันต้องทุยด้วย cutting นะไม่ใช่ทุยด้วยการจัดฉากใดการใดไง มันธรรมดาอย่างนั้นไปตัดที่ไหนก็ได้ ตัดกับเรามันต้องอะไร มันต้องอยู่ไปเลยสามเดือนความทุย ไม่ต้องมาเรียกร้องหาความทุยเราจัดให้ลูกค้าเลย เห็นหน้าและจินตนาการเลยว่า จะเอาทุยแล้วเท่าไหร่ดี เดาไปเลย โน้มผมมาด้านหลังครับ เปล่าครับผมพูดอธิบายอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวโน้มช่วยไม่ต้อง ก้มหัวให้ผมนิดเดียวก็พอแล้วลูกค้าเขาก็หวังดีนะเขาก็อยากจะสวยอ่ะ กลัวเราตัดลำบากเลยไม่ใช่ ช่างใหญ่กำลังอธิบายให้ลูกศิษย์ฟังอยู่นะ เห็นความทุยไหมเนี่ยเห็นไหม ทุยขึ้นมาเท่าไหร่สามนิ้วนะเห็นไหมโค้งเนี่ย งามๆเลย นะครับทีนี้มาดูด้านข้างนะ ด้านข้างนี้ทีนี้ จะทำยังไงดีอะ ในเมื่อผมมันบาง คุณก็อย่าไปสไลด์บางอย่าไป layer อะไรทั้งสิ้นเลย ลากลงมาตัดนะ ตัดตรงๆนะ เทหน้าเล็กน้อย นะครับ คุณแสกข้างไหน คุณสุวรรณาแสกข้างไหนครับ ซ้ายไปขวาใช่ไหม
ใช่ นั่นแหละค่ะ
พอไหม
ใช่พอค่ะ
มันจะเอียงๆนิดนึงไหมหรือยังไง
ใช่ค่ะเอียงๆนิดนึง
โอเค นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัด ข้างหน้าจะปัดไหม เอาไปปัดหน่อยแล้วกันนะ
ค่ะ
ผมจะ ตัดสไลด์ขึ้นมาให้ประมาณสักปลายจมูกแล้วกัน
ได้ค่ะ
ถ้ากลางจมูกมันจะสั้นเกินมันไม่เหมาะ
ค่ะ
มันจะเปิดหน้าเปิดตาเกินไป นะครับความเหมาะสมก็ควรจะอยู่ที่ปลายจมูกริมริมฝีปากนะ นะครับเดี๋ยวช่างใหญ่จะสไลด์นะครับประมาณสัก ปลายจมูกแล้วกัน นะครับจับมา สไลด์ดึงผมสี่ห้าองศาแล้วผมสไลด์ลงมาเลย สไลด์ลงมาเลย ดึงลงมานะครับ ดึงสี่ห้าองศาแล้ว สไลด์หลังมือนะครับ หรือจะอะไรสไลด์หน้ามือก็ได้ หน้านิ้วหน้ามือซ้ายนะ ได้หมดนะครับ ตกดูฐานทรงดู ซ้ายขวา โอเคได้แล้ว มาดูข้างนี้นะครับ ดูข้างนี้ โน้มผมไปนู่น เห็นใกล้ลายไหมเนี่ย บิดข้อมือนิดนึงครับ เพื่อผมมันอะไร เป็นตัวอะไรเป็นตัว C C curve ยาวก็ตัดโชว์ออกไป ผมมีน้อยก็ตัดน้อยอย่าไปบ้าตัดเยอะนะ ไม่มีประโยชน์ นะหวีผมมาไหนหวีผมมาหลังบ้าน ยกครับยกขึ้นมาเท่าไหร่เก้าสิบองศาเลย ผมต้องการให้ผมมัน layer ขึ้นมาสูงหน่อย มันจะได้ตกมาพอดีกลางๆเห็นไหม เห็นใกล้ลายไหมเนี่ย ผมก็สับเลยตัดซิกแซก นะซิกแซกแค่นี้พอ ดึงอะไรดึงมาหลังบ้าน ผมด้านข้างเห็นใกล้ลายไหมตัด นะครับเรียกว่าตัด point cutting ภาษาบ้านเราก็จะตัดซิกแซก ที่ๆแต่อย่าลึก เป็นการเพิ่มเนื้อผมนะ หรือมาเลยนะครับ ยกผมยกเก้าสิบองศาเนี่ย ถ้าลูกค้าสั่งเป็นทุยต่ำนะครับเราต้องดึงสี่สิบห้าองศานะ แต่เนี่ยเราตกลงผมตกลงกับคุณสุวรรณาแล้วว่า จะตัดทุยกลางอยู่ยาวๆไปสามเดือน มันเป็นงานแก้ปัญหานะแต่ละศีรษะนะครับ ช่างใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าว่าแต่ละวันช่างใหญ่จะได้โจทย์อะไรในการแก้ปัญหาให้ลูกค้านะ แต่ว่าก็ก็รอดนะครับทุกทรงนะ บางทรงก็ไม่รอดลูกค้าบอกไม่โอเค อยู่ที่มุมมองนะ ก็ไม่ต้องไปเป่าเอาเป็นเอาตายนะผมบางอย่างเงี้ยเป่าเบาๆก็ได้ นะครับ เป่าฉากไปฉากมาก็แห้งแล้ว นะครับทีนี้เราก็จะมาเช็คผมข้างบนกับข้างล่างนะ เช็คยังไงนะครับก็หวีเสยมาหลังบ้านก่อน แบ่งผมเป็นรูปอะไร ฮอตชูเกือกม้านะครับก็เป็นม้าตัวใหญ่หน่อย หรือว่าแบ่งเป็นกีบเป็นอะไรเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ นะครับถ้าฮอตชูก็จะเป็นสากลหน่อย ยกผมขึ้นนะครับเห็นไกด์ไลน์มาอยู่นี่ ตัดเลย ความยาวเท่าไหร่ เจ็ดนิ้วนะครับ มันถึงจะทิ้งทุยลงมาได้นะ อย่าสั้นนะ ดึงผมมา ด้านหลังครับตัดอะไร ตรวจสอบเช็คดู หวีเสยมาหลังบ้านนะ ดึงมาไหนดึงมาด้านหลัง เพื่อต้องการให้ข้างหน้ามันยาว นะครับ เช็คดู ถ้าผมบางก็ตัดตรงเลย นะครับอย่าไปตัดเลยอย่าไปตัดซิกแซก เช็คดู บางจุดผมก็ตัดอะไรตัดซิกแซก บางจุดผมก็ตัดอะไรตัดตรง หลักง่ายๆผมบางก็ตัดตรง ผมหนาตัดซิกแซก ทีนี้เราก็มาเช็คตรวจสอบนะอย่างขอนิดนึง ตรวจสอบนะครับว่า ฐานทรงเป็นไงมั่ง ผมหลังจากอะไรเป่าแห้งแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งใดนะใจเย็น หวีลากลงมานะครับ อาจจะมีอุปสรรคเรื่องแมสนะครับก็ต้องทำใจดีกว่าพวกเราตกงานกัน ใช่ไหมคุณสุวรรณนะ เพราะผมตกงานกันเดือนครึ่งนะ ผมจะไปหารับจ้างตัดหญ้าแล้วไม่มีใครจ้างผมอีก เขาบอกงานงานประจำ ของคนสวนเขาก็ตัดกันอยู่แล้วค่ะ พวกเราก็อูเคว้งเลย ตัดไป แล้วก็อะไร ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็เริ่มอะไร ตรวจดูผมย้อนไม่ย้อน ก็มีย้อนนิดนึงก็เอาความย้อนออก แล้วก็พอยต์เห็นไหม สังเกตว่าผมคุณสุวรรณมันจะเจิดไปด้านขวานะ มันจะบิดตัวไปนู่นนะครับแล้วก็ลากผมมาเนี่ย ลากมาด้านซ้ายนะครับแล้วก็พอย พอยคัตติ้ง มาพอยพอยพอย มา อันนี้ลงครับนี่ลง เออเอาเอามือออกมาดีกว่า เอามือออกมาจับให้ดีกว่า เอออย่างนั้นก็ได้ครับ อาจจะพอนิดนึง เออนั่นแหละ นะครับ ยืดผมลงมา ศูนย์องศานะ ลากลงมา แล้วตัดพอย พอย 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 แล้วก็ขยับฐานทรงข้างหลังขึ้นเล็กน้อยนะ เพื่อจะให้มันซอฟต์มันนุ่มลงนะ ผมมองว่ามันยาวไปหน่อย พอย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  ก็พอย เอียงคอนิดนึง พอย สไลด์ back hair ลงมา แต่งกรอบทรงหน่อย สไลด์ปลายบางเบาๆนิดนึง นิดเดียวอย่าเยอะนะ คุณต้องสวิงกรรไกรได้ทุกมุมอ่ะ ตัดจากบนลงล่าง back hair ตัดจากล่างขึ้นบน ได้หมดนะ ตรงไหนมันหนาตรงนี้หนาใช่ไหมห้าม scissor ลงมา กรีด พอย ดึงดูนะครับ ดึงดูซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่า โอเค ถ้าหน้ามันหนาไปก็ เอาออกส่วน ขีดมันเบาหน่อย หนา โอ้ยเดี๋ยวเองความยาวโอเคไหม
ค่ะ
เห็นความทุยไหม ทุยกลางๆ ฟัง ได้เสร็จแล้วผมอาจจะยืดตัวนะเก็บอีก เก็บอีก สไลด์บางมากกับผมก็บางอีกหน้าก็โผล่อีก เพราะฉะนั้นก็เอาเบาๆมือ ถอย ถอย ใส่แว็กใส่น้ำมันไหม ชอบแห้งๆ วันนี้ขอบคุณนะครับคุณสุวรรณากมเจ็ดแล้วก็ ขอให้คุณสุวรรณาและครอบครัวมีความสุขความเจริญนะ ข้างหน้าพอดีไหม
โอเคอยู่นะคะ
อืมสั้นมากก็เดี๋ยวมัน เหลือน้อยอีก ครับก็ขอให้คุณสุวรรณาเดินทางกลับบ้านปลอดภัย เฮงเฮงรวยรวยซื้อลอตเตอรี่ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
เช่นกันค่ะ
วันวันหน้าก็ขอให้นั่งรถเบนซ์มาเลย นั่งรถเบนซ์มานะครับรวยรวยเงินเต็มรถเลย ครับดึงดูนะครับเช็คดู เราเช็คดูว่าซ้ายขวาเท่ากันหรือเปล่านะ เท่าหรือเปล่าเช็คดู ดึงดู ดึงดูนะ ดึงดู ทุกจุดมันเท่าเท่ากันบางจุดมันอาจจะไม่เท่าโดยเฉพาะส่วนหน้า มันมีการปัดมีการสไลด์เห็นไหม ใส่แว่นนิดนึงไหมให้หอมๆหน่อยเงาๆหน่อย
ได้
เดี๋ยวถ้าตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามานะอย่าจู่โจมเข้ามา ช่างใหญ่มีคิวมีภารกิจนะครับ ในการสอนนักเรียนตัดผมด้วยพานักเรียนไปตัดผมที่วัดที่ชุมชน หมู่บ้าน เคหะนะครับ นะครับก็ขอให้ นักเรียนช่างทุกคนเอาไปต่อยอดนะไปสร้างงานนะ สร้างอาชีพนะ ช่างใหญ่ก็ให้อย่างเดียวนะ เพราะฉะนั้นผู้รับก็ต้องตอบแทนช่างใหญ่ด้วยการกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ จะได้เป็นกำลังใจด้วยกันนะครับ ช่างใหญ่หาแว็กใส่ให้หน่อย นะครับ ใส่แว็กนิดนึงนะครับ สักหนึ่งเม็ดถั่วเขียวนะ นวดไปที่อะไรฝ่ามือ ให้มันเกิดความร้อนนะครับแล้วก็ให้แว็กมันอ่อนตัวลง ขย่ำนะขย่ำ แว็กก็จะช่วยทำให้อะไรผมมันอยู่ทรงแล้วมันก็จะเกิดความเงานะ นะครับ วิ่ง ถ้าสไลด์ดีอ่ะหวีสวยมันหลังบ้านเนี่ย มันลูกไล่ผมก็จะวิ่งตามนิ้วมือมานะ เปรียบเสมือนอะไรเปรียบเสมือนลูกค้าไปยืนอยู่หน้าบ้าน ลมแรงๆมันจะปลิวว่อนๆมาเลยมันจะวิ่งตาม วิ่งมานะวิ่งมาตามลมอ่ะ เห็นไหม ทีนี้ไปไดร้านไหนก็ได้ไม่ต้องไดก็ก็สวย นะเห็นลูกไล่ไหม ช่างใหญ่ตัดผมหัวละหนึ่งพันบาทนะจองคิวเข้ามาวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณคุณสุวรรณาขอบคุณครับ บ๊ายบาย ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะ